เงินดิจิทัลหรือ digitalwallet ที่กำลังเป็นที่ถกเถียงกันว่าเป็นประโยชน์จะเอางบประมาณมาจากไหนจะทำอย่างไรจะใช้ได้อย่างไรและจะแจกจ่ายไปให้ประชาชนตั้งแต่อายุ 16 ขึ้นไปนั้นเป็นวิธีคิดที่ถูกต้องหรือไม่ถูกต้องมาวิเคราะห์กันจากคลิปที่แล้วผมได้บอกไปว่าคนไทยมีเงินในบัญชีตั้งแต่0 บาทถึง 50,000 บาทนั่นหมายความว่าต่ำกว่า 50,000 บาทนั้นมีถึง53 ล้านคนหรือ 106 ล้านบัญชีนั่นอาจจะเป็นเป้าหมายของรัฐบาลเพื่อที่จะแจกเงินดิจิทัลวอลเล็ตให้กับบุคคลเหล่านั้นเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจคำถามผมมีอยู่ว่าหากคนส่วนหนึ่งใน56 ล้านคนนั้นเป็นพ่อเป็นแม่และมีลูกที่ยังเล็กอยู่นั้นเงิน 10,000 บาทนั้นจะถูกแบ่งมาเพื่อที่จะซื้อของอุปโภคบริโภคที่จำเป็นให้กับลูกที่ยังเล็กอยู่หรือไม่เมื่อเราย้อนกลับไปนั่นหมายความว่าเงิน 10,000 บาทที่ตั้งใจที่จะให้คนไปใช้จ่ายนั้นอาจจะบ่งบอกถึงความไม่เสมอภาคแม้แต่วัยรุ่นที่อายุต่ำกว่า 16 นั้นทุกวันนี้มีค่าใช้จ่ายในการเดินทางในการซื้อของกินของใช้ไม่ได้ต่างอะไรกับคนไทยที่อายุ 16 ขึ้นไปในขณะที่ปัจจุบันนั้นสามารถทำบัตรประชาชนได้ตั้งแต่อายุ 7 ปีขึ้นไปซึ่งจะง่ายต่อการตรวจสอบแบ่งเบาภาระของผู้ปกครองและยังบ่งบอกถึงความเสมอภาคของความเป็นคนไทยทุกคนหากท่านพิจารณาที่จะให้กับคนไทยทุกคนประมาณ 70 ล้านคนนั้นน่าจะเป็นทางเลือกที่ดีกว่าเพียงท่านต้องหาเงินเพิ่มอีกประมาณ 140,000 ล้านเท่านั้นฝากถึงท่านนายกรัฐมนตรีครับว่าให้ท่านพิจารณาว่าปัจจุบันหนี้ครัวเรือนมีมหาศาลและคนไทยมีจิตใจที่ดีหากมีเงินในกระเป๋าจะไม่ยอมให้ตนเองรู้สึกผิดกับการไม่ใช้หนี้หาก 10,000 บาทถูกแจกจ่ายลงไปให้ประชาชนอย่างเสมอภาคนั้นเงินส่วนใหญ่อาจจะถูกส่งกลับไปใช้หนี้ให้กับระบบธนาคารด้วยวิธีผิดธรรมชาติวิธีใดวิธีหนึ่งเป็นไปได้หรือเปล่าครับโดยสุดท้ายผู้ที่ได้ประโยชน์ก็คือผู้ที่อยู่ในระบบภาษีและสามารถขึ้นเงินได้ซึ่งยังถือว่าเป็นคนส่วนน้อยของประเทศอยู่ท่านจะแก้ปัญหานี้อย่างไรครับและสุดท้ายเงินทั้งหมดก็จะถูกนำไปกองไว้อยู่กับสถาบันการเงินไม่ว่าจะของรัฐหรือเอกชนหรือธนาคารพาณิชย์ซึ่งโดยหลักการแล้วก็จะต้องถูกปล่อยออกมาในลักษณะของสินเชื่อเพื่อหมุนเวียนธุรกิจต่อไปแต่สิ่งที่เกิดขึ้นที่ผ่านมาคืออะไรครับธนาคารพาณิชย์ไม่สามารถปล่อยสินเชื่อได้เนื่องจากธนาคารพาณิชย์ไม่สามารถยืดหยุ่นกับ criteria ที่จะสามารถปล่อยเงินกู้ให้กับ SME ได้และจากข้อมูลสาธารณะคนไทยมีหนี้สูงถึง 25 ล้านคนคือประชากร1ใน 3 ของประเทศก่อนที่ท่านจะพิจารณาอัดฉีดเงินดิจิทัลหรือ digitalwallet ลงไปสู่ประชาชนนั้นอยากจะให้ท่านลองกลับไปดูปัญหาหนี้สินครัวเรือนปัญหาหนี้สินในระบบสำหรับรายเล็กรายน้อยที่ไม่มีอำนาจต่อรองกับสถาบันการเงินเลยท่านไปช่วยคนเหล่านั้นก่อนดีไหมครับซึ่งผมก็ไม่เห็นด้วยกับการพักหนี้แต่อาจจะเป็นการยุติหรือ haircut ดอกเบี้ยในส่วนที่ไม่เป็นธรรมหรือในส่วนผิดนัดชำระหนี้และยืดเวลาออกไปจาก 5 ปี 7 ปีเป็น 15 ถึง 20 ปีหรืออาจจะส 30 ปีเหมือนต่างประเทศ ซึ่งจะทำให้ภาระต่อเดือนของประชาชนลดน้อยลง และผมยืนยันคนไทยพร้อมจ่ายหนี้ในวันนี้เมื่อรายได้ประชากรลดลง และมีหนี้ครัวเรือนสูงถึง 500,000 กว่าบาทต่อครัวเรือนนั้น สิ่งเดียวที่ท่านทำได้คือขยายเวลามันออกไป ก่อนที่ท่านจะอัดฉีดเงินเพื่อที่จะกู้วิกฤตเศรษฐกิจครั้งนี้กลับคืนมาให้คนไทย สามารถนำเงิน 10,000 บาทนี้ไปใช้ได้อย่างมีประสิทธิภาพสร้าง multiplier 5 รอบถึง 6 รอบดังที่ท่านตั้งใจ และนี่เป็นเพียงหนึ่งในหลาย ๆ เหตุผล ที่ขอสื่อไปยังท่าน เพื่อที่จะแก้วิกฤตของประเทศ โดยเฉพาะคนตัวเล็ก And that's 1 minute with Ram. See you next time.